นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในอำเภอแม่สายนะคะหนึ่งในผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะบางครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีเครื่องฟอกอากาศนะคะก็เลยได้ให้คำแนะนำและมอบหน้ากากอนามัยแบบกันฝุ่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนได้ขอให้อสม.กว่า 25,000 คนทั่วจังหวัดแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กค่ะ
ก็คือเรามีอสม.ในจังหวัดอยู่ประมาณ 25,000 คนนะครับจำนวนผู้ป่วยที่กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ย4กลุ่มโรคเนี่ยในอำเภอแม่สายมีประมาณ 15,000 คนนะครับแต่เราเยี่ยมบ้านเนี่ยนะครับไปประมาณ 20,000 ครั้งแล้วครับก็คิดว่าอสม.1 คนดูแล 10 หลังคาเรือนก็ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้หรือผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงอยู่แล้วครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยังไปตรวจเยี่ยมห้องพักฟื้นหลังคลอดและห้องรอคลอดโรงพยาบาลแม่สายค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยมีการจัดระบบคุณภาพอากาศภายในห้องเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเด็กแรกเกิดนี่ที่คุณหมอชูไว้ก็คือเป็นการวัดค่าฝุ่น PM 2.5 วัดได้ 2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่ามีการนำค่าฝุ่นและแหล่งกำเนิดฝุ่นมาวิเคราะห์ผลที่ได้ก็คือฝุ่นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านถึง70%ค่ะ
พอเรารู้ตรงนี้แล้วครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ ก็ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับให้ทางกระทรวงต่างประเทศนะครับร่วมกับกระทรวงทรัพย์เนี่ยครับในการที่จะประสานนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น ASEAN-SEC นะครับหรือช่องทางที่มีการดำเนินการกันอยู่ในปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องหมอกควันข้ามแดนนะครับรวมถึงวันนี้ท่านปลัดกระทรวงก็กำชับให้ลงมาในพื้นที่นะครับเพื่อร่วมกับทางจังหวัดนะครับเพื่อช่วยให้ใช้กลไกในพื้นที่นะครับอย่างเช่น JBC นะครับในการที่จะประสานกับหน่วยงานของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณเป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นที่สำคัญนะครับ
ส่วนไฟป่าอีก30%ที่เกิดในประเทศนะคะทางผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายสิทธิชัยเสรีส่องแสงบอกว่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากพื้นที่อื่นทั้งจากภาคอีสานเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและปภ.มาช่วยดับไฟค่ะ ส่วนพื้นที่การเกษตรได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจรจากับเกษตรกรงดเผาและช่วยกันดับไฟแล้วก็จากการประเมินของกรมควบคุมมลพิษนะคะคาดว่าสถานการณ์ไฟป่าและภัยแล้งปีนี้เนี่ยจะยาวนานจนถึงเดือนพฤษภาคมคือพรุ่งนี้ก็เมษายนถ้าถึงพฤษภาคมนี่แปลว่าตลอดทั้งเมษานี่ต้องเจอกับเรื่องนี้นะคะดังนั้นต้องมีการควบคุมเฝ้าระวังไฟป่าหมอกควันตลอดทั้งเดือนหน้านี้ค่ะ